วันนี้เราจะพาทุกๆคนมาเก็บเห็ด สำหรับชีวิตคนไทยที่อยู่ในฟินแลนด์นะ เราก็อยากจะบอกว่าลำพังแค่เก็บเห็ดไปกิน เราไม่จำเป็นต้องไปไกล แล้วก็ไม่จำเป็นต้องเข้าป่าลึก ก็พอมีเก็บ อันนี้เราพูดถึงกรณีที่เราเก็บไปกิน คือพูดง่ายๆว่าแวะข้างทางน่ะ ป่าไหนก็เจอ ถ้าเป็นเห็ดตัวนี้นะ ถ้าเป็นคนฟินแลนด์เนี่ย เขาก็จะเรียกว่าเห็ดสุปิโลวาเวโล สำหรับเห็ดที่เราเก็บอยู่เนี่ย วันนี้เราก็ไม่ได้มาไกล เพราะว่าเราจะมาเก็บเห็ดไปกิน และอีกอย่างเห็ดมันก็ยังไม่โตมาก มันยังเล็กอยู่ เราก็เก็บเอาแค่พอกิน ซึ่งเราเลิกงานเสร็จแล้วเนี่ย เราก็วิ่งรถมาป่า เราไม่ต้องไปป่าไกล เราไม่ต้องไปป่าลึก เห็ดชนิดนี้น่ะ เกิดขึ้นแทบทุกป่า เราก็เนี่ย ที่เราเก็บอยู่เนี่ย มันยังไม่โต มันยังดอกเล็กอยู่ เราก็เก็บไปกินเรานี่แหละ เห็ดชนิดนี้อร่อยนะ ต่อให้ดอกใหญ่ๆแค่ไหนมันก็ไม่เหนียว สำหรับรสชาติของเห็ดชนิดนี้ ก็จะเป็นดอกเล็กหรือว่าดอกใหญ่นี่ก็รสชาติเดียวกันหมดเลยนะ ก็คือไม่เหนียว ดอกใหญ่ก็กรุบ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  ดอกเล็กก็กรุบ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 เหมือนกัน เป็นเห็ดชนิดเดียวนี่แหละที่ไม่ว่าจะเป็นดอกเล็กหรือดอกใหญ่ มันก็ไม่เหนียว แต่ถ้าใครที่คิดว่าตัวเองจะเก็บไปขาย ก็ต้องรอให้มันโตกว่านี้ เพราะว่าดอกเล็กน่ะ มันเก็บยังไงมันก็ไม่เต็มถัง ไม่เต็มตะกร้าสักที ก็คือดอกมันเล็ก แต่ถ้าว่าเราเก็บไปกินน่ะ เราก็ไม่ต้องรอโตก็ได้ เราก็กินก่อนใครเลย เราเป็นคนเข้าป่า หาเห็ด หาผลไม้ คือด้วยเราเป็นคนชอบป่า เราก็ต้องกินก่อนใครเขาแหละ ก่อนที่จะเก็บไปขายเราก็ต้องได้กินก่อน เนี่ย วันนี้เราก็พามาเข้าป่าใกล้ๆ ไม่ได้ไกลมาก ขับรถแป๊บเดียว แล้วเราก็ได้เห็ดสองอย่างด้วยนะ วันเนี้ยเราได้เห็ดหนังไก่ด้วย อยู่ในป่าเดียวกันนี่แหละ เดินไปเดินไป มันก็เตะตาเอง สำหรับเห็ดหนังไก่มันก็ดอกมันจะเด่น แต่ว่าเห็ดมันก็ยังดอกไม่ใหญ่ แต่ว่ามันก็อร่อยนะ วันนี้เราก็มาเก็บเอาทั้งสองเห็ดนั่นแหละ เห็ดซูปิโลวาเวโลนะ ที่เราเก็บอยู่เนี่ย หรือเห็ดดำที่เขาเรียกกันนั่นแหละ เนี่ย ดอกขนาดเนี้ยก็กำลังอร่อยนะ กำลังกิน ออกทุกป่าเลย สำหรับคนไทยที่อยู่ในฟินแลนด์นั้น เราก็อยากจะบอกทุกคนว่าเห็ดชนิดนี้น่ะ ออกแทบทุกป่าแหละ แค่เราเดินแวะมาดู เราก็เห็นแล้ว แต่ว่าช่วงที่มันดอกเล็กอยู่น่ะ มันก็จะเห็นยากอยู่ ก็ต้องดูดีๆ คือมันไม่เด่น มันไม่เตะตาเหมือนดอกใหญ่ ถ้าเป็นดอกเล็กน่ะ มันต้องก้มดูดีๆ น่ะ มันถึงจะเห็นชัดเจน แล้วก็เขามีเห็ดคู่แฝดด้วยนะ ถ้าใครมาเก็บเห็ดเนี่ย ต้องดูดีๆ นะ สำหรับเห็ดทุกชนิดน่ะ เขาจะมีคู่แฝด เพราะฉะนั้นเราต้องดูดีๆ แล้วเราก็ต้องรู้ด้วยว่าเห็ดมันกินได้หรือว่ากินไม่ได้ เนี่ย อย่างวันเนี้ยเรามาเก็บเนี่ยเราก็ได้ดอกไม่ใหญ่นะ เราได้ดอกเล็ก เพราะว่าเห็ดมันยังไม่ได้โต แต่ว่าขามันยาวนะ เห็ดชนิดเนี้ย ต่อให้ดอกเล็ก แต่ขาก็ยาว เราก็ได้แล้วนะเนี่ย เราก็เก็บแป๊บเดียว เราเก็บไม่นาน เพราะว่าเราก็รีบด้วยแหละ เนี่ย ขายาวมากเลย ดอกเล็กๆแหละ แต่ก็พอกินแล้วเนาะ เราก็มาเก็บเอา อร่อยนะ เห็ดชนิดนี้อร่อย สำหรับคนที่ชอบกินก็จะอร่อยแหละ เยอะเลยแหละ ในป่าเนี่ยมันจะมีเยอะเลย ถ้าเป็นเห็ดตัวนี้นะ ก็คือมันจะขึ้นบางกลุ่มเนี่ยจะขึ้นแบบกลุ่มใหญ่มากเลย บางกลุ่มก็จะขึ้นแบบปะปายแหละ ก็ขึ้นห่างๆ เนี่ย อันนี้เห็ดหนังไก่นั่นเนี่ย เราก็เอาไปด้วย ปกติเห็ดหนังไก่น่ะ มันจะดอกใหญ่กว่านี้เยอะมากเลย แต่อันนี้คือมันดอกยังเล็กอยู่ไง เราก็เอาไปก่อน จริงๆแล้วเห็ดชนิดนี้นะ ดอกจะใหญ่มากๆเลย ถ้าออกแบบ ถ้ารอให้โตน่ะ ดอกใหญ่มาก แต่วันนี้เราก็จะกินก่อน เราจะเอาไปกินก่อน แค่นี้แหละ เราก็พอกินแล้วเนาะ สำหรับ ถ้าใครคิดว่าจะมาเก็บไปกินน่ะ เราก็ไม่ต้องเข้ามาในป่าลึก เราก็ไม่ต้องเสียเวลามาก ก็คือว่าเราแวะป่าข้างทางนั่นแหละ แล้วเราก็จะมีเก็บเอง มันก็หาไม่ยากนะ ก็ลองดูนะ สำหรับใครที่อยู่ที่นี่นะ อยู่ที่ฟินแลนด์ เราก็อยากจะบอกว่ามันก็มีแทบทุกป่า อย่างตัวเราเองเนี่ย เราเข้าป่าไหนเราก็เจอ สำหรับเห็ดชนิดเนี้ย เราเจอทุกป่า อยู่ที่ว่า มันจะออกเยอะหรือไม่เยอะ บางป่าก็จะออกแค่ห่างๆ ก็จะเห็นทีละ 2 ดอก 3 ดอก อย่างนี้ ถ้าเป็นป่าลึกนะ ป่าลึก ป่าที่แบบอยู่ไกลๆถนนน่ะ ถ้าเรากล้าเดินป่านะ เราลองเดินเข้าไปในป่าลึกๆอ่ะ เราจะเห็นแบบเป็นแพเลยล่ะ ถ้าเป็นเห็ดตัวนี้นะ อันนี้คือเราเวลาน้อยไง ก็หลังเลิกงานมาเนี่ย เราก็มาเก็บเอาแป๊บเดียวเราก็ได้กลับบ้าน คือเราก็เอาไม่นานอะเราเก็บไม่นาน เราเก็บแป๊บเดียวเราก็จะกลับบ้าน จุดประสงค์ของเราก็จะมาเก็บเห็ดไปกินนี่แหละ เนี่ย เราก็ได้ละ เราก็จะกลับบ้านละ ก็เป็นเห็ดชนิดเดียวนะ ที่ไม่เหนียวแล้วก็ไม่แก่ ก็คือดอกใหญ่ก็ไม่เหนียว